สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันพุธนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 28 มิถุนายน 2566 เราจะมาพบกับคุณบุรินทร์ เกล็ดมณี รองกรรมการผู้จัดการบริหารของบมจ. เรดดี้ แพลนเน็ตนะครับ วันนี้คุณบุรินทร์จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี Marketing Tech ทำอย่างไรให้ได้ขายของได้แพงนะครับ ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณบุรินทร์ เกล็ดมณีครับ สวัสดีครับคุณบุรินทร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ
ก็เป็นอะไรที่คนทำธุรกิจอยากจะทำนะฮะ ทำอย่างให้ขายของได้แพงๆ ตรงนี้จะได้เรียกว่าขายของถูกอย่างเดียวมันไปแข่งครับ แข่งในตลาด Blue Ocean Red Ocean นี่มันไม่ไหวนะ
ครับ ครับก็เป็นอย่างที่พี่จิระบอกครับคือว่าเราอะครับเวลาที่เราเริ่มที่จะมีสินค้าใหม่ออกสู่ตลาดนะครับช่วงแรกเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราตั้งราคาไว้สูงหน่อยเราจะได้กำไรเยอะนะครับเพราะว่าธุรกิจเองเนี่ยก็เริ่มต้นก็อยากขายของราคาสูงทั้งนั้นทีนี้พอค้าขายกันไปครับก็รู้สึกคู่แข่งเยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางออนไลน์เนี่ยครับพี่มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งครับบอกว่า
ครับ
บนออนไลน์ครับคู่แข่งขันนะครับอยู่ห่างจากเราอะครับแค่ปลายนิ้วคลิกเองครับพี่
อืมอืม
ครับเหมือนเปรียบเทียบว่าเรากำลังไถมือถืออยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
สมมติว่าดูในMarketplace นะฮะ Shopee Lazada นะครับก็ทุกท่านก็รู้จักกันดีนะครับเวลาเราดูสินค้าอันหนึงอยู่เราก็ไถๆอยู่สินค้าคู่แข่งก็ลอยมาอยู่ข้างใต้สินค้าเรานะฮะอันนี้มันเป็นความตั้งใจของ
อืม
Marketplace นั้นเลยนะครับ
อืม
ที่เอาสินค้าที่คล้ายกันนะครับของคู่แข่งรายอื่นนะครับมาแสดงนะครับ ก็ถือว่าห่างกันแค่ปลายนิ้วคลิกเดียวนะครับไม่ต้องไปที่ร้านคู่แข่งเลยนะครับพี่
ครับ คือบางที
หรือ Google เหมือนกันนะพี่ ฮะอยู่ห่างกันแค่นิ้วคลิก
สมัยก่อนแค่ ห่างตึกเดียวก็เครียดแล้วนะฮะคู่แข่ง
ครับ
ตึกคู่หาเดียวก็เครียดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินทางไปเพราะว่ามันอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอมือถือนะฮะก็
ครับ
บน Google ก็เหมือนกันนะครับเราติดอันดับบน Google คนกำลังค้นหาสินค้าเราอยู่นะฮะ เราก็ดีใจนะอยู่บน Google ลูกค้าเป้าหมายครับก็คลิกหนึ่งแล้วก็ไม่ได้จบที่เราคนเดียวฮะก็มาหน้า Google ก็คลิกที่สองคลิกที่สาม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นประโยคนี้มันจริงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยมาสู่เรื่องที่ผมเรียนว่าตอนแรกๆครับผู้ประกอบการมักจะตั้งสินค้าราคาครับที่สูงพอสมควรที่ตัวเองก็มีกำไร
อืม
พอคู่แข่งเยอะทางหนึ่งก็คืออ้าวสู้ไม่กลัวกลัวขายน้อยฮะอาจจะสู้ได้หรือไม่ได้ยังอาจจะไม่เกี่ยวนะแต่กลัวเจอคู่แข่งแล้วจะขายได้น้อยก็ลดราคา จะลดเป็นแบบถ้ามีศิลปะหน่อยก็ลดเป็นแบบเหมือนกับเป็นกิจกรรมเป็นแคมเปญก่อนฮะเป็นโปรโมชั่น
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า เรียกว่าศิลปะน้อยหน่อยก็ลดราคามันดื้อๆเลยฮะพี่
หันแหลกหันแหลก
ครับพอลดราคาครับมันก็บางกำไรก็บางลงบางลง แล้วก็ไม่ใช่เราคิดคนเดียวฮะคู่แข่งเราก็คิดด้วยครับแล้วก็ทุกคนก็จะ ปรับราคาปรับราคาโดยที่อาจจะลืมไปด้วยซ้ำว่าที่จริงแล้วครับต้นทุนของธุรกิจนะครับ ไม่ได้มีแค่ต้นทุนสินค้านะครับ
อืม
มันมีต้นทุนการจัดการเนี่ยอีกมากมายเลยครับที่เวลาเราคิดแล้วบางทีเราลืมนึกไปเพราะว่าเราอ๋อต้นทุนเท่าไหร่ ยังกำไรอยู่นิดนึงอ่ะก็ลดลงมาอีกยังกำไรอยู่นิดนึง
ครับ
อันนั้นมันเป็นกำไรแค่ GP อะครับกำไร gross profit นะครับคุณต้องไปหักค่าใช้จ่ายอีกตั้งเยอะ ครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันแข่งขันแล้วลดราคาไม่ได้แต่ว่าที่จริงแล้วครับถ้าเราหาวิธีที่จะขายของที่แพงขึ้นได้นะครับ ซึ่งมันก็มี Marketing Tech ช่วยได้ด้วยแต่มันก็ต้องมาจาก
อืม
หลักคิดก่อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนชวนคุยเรื่อง แนวคิดก่อนนะครับว่าเราจะขายของที่ราคาแพงราคาสูง มันไม่ใช่ว่าแพง อย่างเดียวนะครับคือราคาแพงนี่อาจจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยดีเอาเป็นว่าขายราคาสูงแล้วก็ให้มีกำไรเพียงพอที่จะรันธุรกิจต่อไปได้
อืม
เนี่ยครับมันจะทำยังไงดีครับก็เลยเป็น ที่มาเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนี้นะครับ
อ่าฮะก็คือเรียกว่าทำไงให้ขายของแล้ว ยิ่งขายได้กำไรไม่ได้ลดลงใช่ไหมฮะ ไม่ยิ่งขายได้มากกำไรลดลงนี่ก็แย่
ใช่ครับใช่ครับเพราะ ใช่ครับไม่งั้นจะกลายเป็นว่าโอ้โฮเราก็มาตั้งใจขายแล้วก็เป็นอย่างที่กล่าวนะครับว่า ต้นทุนกับราคาขายก็พอดีกันแล้วลืมนึกถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆไปครับสุดท้ายธุรกิจอยู่กันไม่ได้นะครับพออยู่กันไม่ได้ปุ๊บมีคนตายจากไป
อืม
ก็มีรายใหม่เข้ามารายใหม่เข้ามาก็มาสู้เรื่องราคากันอีก นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นวงจรที่ไม่สามารถที่จะ ยกระดับราคาขึ้นไปเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้ แนวความคิดก่อนนะครับก่อนที่จะไปถึงว่า เจ้าเครื่องมือทาง Marketing Tech เนี่ยเขาช่วยอะไรได้บ้างนะครับเอาแนวความคิดก่อน แนวความคิดอันแรกเลยเนี่ยครับก็คือต้องเรียนว่า กลุ่มเป้าหมาย ว่าลูกค้าเราเป็นใครอะครับ
อืม
มันสำคัญอยู่เสมอเลยฮะพี่จิระ
อันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นเลยนะฮะของการทำธุรกิจว่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ต้องมีกลุ่มเป้าหมายลูกค้าที่ชัดเจน
ใช่ครับ ใช่ครับกลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครทีเนี้ยวันเนี้ยครับผมจะมา บอกแนวความคิดเพิ่มนิดนึงซึ่งผมคิดว่าท่านอาจจะทำอยู่แล้วแต่หลายท่านอาจจะ ลืมนึกไปก็ได้ก็คือว่า กลุ่มเป้าหมายเราครับต้องไม่ใช่ทุกคนนะฮะไม่ใช่โอ้เราขายใครก็ได้ทุกคนไม่ใช่นะแต่ต้องว่ากลุ่มเป้าหมายเราเนี่ย มีชัดเจนก็จริงแต่ผมจะมาบอกว่า เรามีได้หลายกลุ่มนะครับ
อืม อืม
ครับไม่ใช่ว่ามีได้ แค่เพียงกลุ่มเดียวหรือแม้แต่กลุ่มที่ซื้อเราบ่อยๆกลุ่มเนี้ย เป็นกลุ่มที่เราก็ขายเป็นประจำเนี่ยที่จริงแล้วไม่ใช่เราทำได้หลายกลุ่ม แต่ว่าเราจะมีกลุ่มไหนบ้างเนี่ยครับก็ต้องมาดูสินค้าหรือบริการของเราแล้วนะครับ ว่าสินค้าหรือบริการของเราครับเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายได้กี่กลุ่ม
อืม
ทีนี้ผมเดี๋ยวจะค่อยๆพูดละเอียดทีละอันนะฮะแต่ผมชวนเล่าให้เห็นภาพใหญ่ก่อนว่าเราจะทำอะไรนะฮะ พอเรารู้ว่ากลุ่มเป้าหมายเรามีหลายกลุ่มได้แล้วปุ๊บเนี่ยครับ แต่ละกลุ่มนะครับเขาจะมีความต้องการเรา นะครับ ในด้านที่เขาขาด ใช่ไหมครับถ้าเราไปตอบความต้องการเขาได้แต่ละกลุ่มก็มีความต้องการเราไม่เหมือนกัน ถ้ากลุ่มไหนมีความต้องการเราในคุณสมบัติที่1เราก็ ใช้ช่องทางออนไลน์ใช้เครื่องมือ Marketing Tech ใช้คอนเทนต์ต่างๆเข้าไปหากลุ่มที่1ให้ได้ในเวลาเดียวกันเราก็ทำแบบนี้ครับกับกลุ่มที่2กลุ่มที่3อีกนะครับสมมติว่าเรามี3กลุ่มนะครับกลุ่ม1 2 3เราก็ไปหาแต่ละกลุ่มได้ปุ๊บเนี่ยครับ สร้างคอนเทนต์นะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือ Marketing ที่เดี๋ยวค่อยๆเล่าไปนะครับ เข้าสู่ทีละกลุ่มได้แล้วเนี่ยครับ กลุ่มมันจะเล็กลงนะครับทีละกลุ่มต้องการเรา ในบางอย่างที่ต่างกันเอาละครับหลังจากนั้นเราก็ติดตามเขา และเราไม่สู้เรื่องราคา
คุณบุรินทร์ยกตัวอย่างสินค้าได้ไหมฮะสินค้าเช่นสินค้าแบบไหนมีลูกค้าหลายกลุ่มได้เนี่ย
เรา สู้ ครับครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวว่าจะชวนคุยกันไปอยู่พอดีเลยนะครับ สินค้าหลายๆกลุ่มนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ เครื่องปรุงอาหาร
อืม
กลุ่มอาหารนะฮะ สินค้ากลุ่มอาหารซอสปรุงรสละกัน
อืม
ซอสปรุงรสอาหารเนี่ยครับ กลุ่มที่1กินเพราะว่า ชอบความอร่อย
อืม
เวลาโปรโมทต้องโปรโมทว่าซอสนี้กินแล้วอร่อยมาก
อืม
จะทำคอนเทนต์ยังไงก็อาจจะต้องไปหาร้านนะครับที่เขาใช้ซอสของเราอ่ะแล้วเขาเป็นซอส
ครับ
เราเป็นร้านชื่อดังนิดหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวเป็นเรื่องกลเม็ดวิธีนะฮะจะไปหาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ แต่ว่าโปรโมทจุดคือ ความอร่อย
ครับ
ซึ่งร้านนั้นเป็นร้านอร่อยอยู่แล้วครับเขา endorse เราว่าเขาใช้เรานะครับแล้วของมันอร่อย หรืออาจจะมี ไม่จำเป็นจะต้องไปหาร้านดังก็ได้ก็เป็นร้านอาหาร ในระดับทั่วไปเลยที่มีชื่อเสียงตามสมควรที่เป็นลูกค้าเราจริงๆไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานแล้วอร่อยแล้วก็โอเคมีซอสเราเป็นส่วนผสมอยู่ อันนี้อันที่หนึ่งนะสมมติว่าซอสกลุ่มนี้มุ่งไปที่ความอร่อย
อืม
ก็จะทำคอนเทนต์ไปหากลุ่มที่ สนใจความอร่อย ขณะเดียวกันฮะ ซอสขวดนี้ครับพี่ ทานแล้วอะครับ ไม่อ้วนด้วย
อืม
สามารถควบคุมน้ำหนักได้ดีด้วย
อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันเป็นคุณสมบัติอยู่แล้วครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าธุรกิจนั้นนะครับ ลืมที่จะหยิบ คุณค่านี้มาพูดนะครับพี่
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะบอกคุณค่าที่2ของซอสเนี้ยครับ ว่าซอสเนี้ย ทานแล้วเนี่ยไม่อ้วนด้วยนะเพราะว่า ingredient เขาอะครับ ซึ่งมันเป็นของมันอยู่แล้วนะครับมันตั้งแต่ต้นเลยครับเพียงแต่เราอาจจะไม่ได้พูดขึ้นมา
อืม
แต่ว่าเราตอนนี้เราหยิบมาพูดแล้วผมก็ต้องบอกว่าเราให้หยิบ จุดเด่นของเราออกมาพูดหลายๆจุดตามกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มตอนนี้เรากำลังอยู่กลุ่มที่2ฮะกลุ่มนี้ครับกลุ่มที่ อยากได้เครื่องปรุงรสที่เขากลับบ้านไปแล้วเขาออกกำลังเขาควบคุมอาหารอยู่เขาปรุงแล้วเนี่ย มันทำให้เขาไม่อ้วนแล้วมันก็มีรสชาติ
ครับ
แต่กลุ่มนี้เขาไม่ได้แสวงหาความอร่อยแบบอย่างมากอะไรนะครับ
อืม
เขาแค่แสวงหาความไม่อ้วนควบคุมน้ำหนักอยู่ในโหมดออกกำลังกาย
ครับ
เราก็ทำคอนเทนต์เรื่องคุณค่าของสินค้าเราที่มันตรงกับกลุ่มที่กำลังควบคุมน้ำหนัก ขึ้นมาอีกหนึ่งชุดเลยครับพี่
ฮะอืม
ทีนี้ เอ๊ะแล้วมันมีกลุ่มไหนอีก ปรากฏว่าซอสของเราเนี่ย แน่นอนมันก็ต้องปลอดภัยด้วยใช่ไหมครับซอสปรุงรสมันเป็นอาหารนะมันก็ต้องมีความปลอดภัย เราก็มานึกดูเฮ้ยมันก็มีกลุ่มหนึ่งนี่นะ เป็นกลุ่มคุณแม่ผู้ปกครอง
อืม
ทำอาหารให้เด็กกินน่ะ
อืม
อ้าวก็เหยาะซอสปรุงรสของเรานึกภาพมันเป็นน้ำปลาซีอิ๊วอะไรก็ตามนะฮะง่ายๆผมแค่ยกขึ้นมัน เห็นซึ่งก็ เรียกว่าทุกอย่างสินค้าทุกอย่างมันมีแง่มุมแบบนี้อยู่แล้วทั้งนั้นนะ
ครับ ครับ
ทีนี้กลับมาซอสปรุงรส เอ๊ะอย่างนี้เราชูจุดเด่นเรื่องของความปลอดภัยสำหรับเด็กซึ่งมันเป็นอยู่แล้วของเรามันปลอดภัยอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่ได้พูดฮะ
อืม อืม
เราก็หยิบมาพูด แล้วเราก็ทำคอนเทนต์มุ่งไปสู่กลุ่ม Family เลยครับ
อืม
กลุ่มคุณแม่กลุ่มคุณพ่อคุณแม่ที่ทำอาหาร มีรูปของเอาทำอาหารเช้าเหยาะซอส ลงไปเลยคุณลูกก็ทานเลย โอ้โหอย่างนี้มันได้3กลุ่ม ที่มี3คุณค่าแล้วอ่ะพี่
ตรงนี้ก็คือว่า
แล้วเวลาเอาไป
ในกลุ่มของลูกค้าเนี่ยมันเราสามารถจำแนกได้เอง
ฮะ
จากคุณสมบัติ ของสินค้าของเราด้วยใช่ไหมฮะ
ของสินค้าเราใช่ครับพี่ใช่ครับพี่ เรา รู้ว่าสินค้าเราเนี่ยเด่นเรื่องอะไรแต่ที่ผมยกซอสปรุงรสขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่า
อืม
ซอสปรุงรสมันเป็นของที่เรียกว่า เหมือนพื้นๆมากเลยอ่ะ
ใช้กันทั่วไป
ที่บ้านทุกคนก็มีหยิบมาหยอดนะฮะมันก็มีรสชาติแล้ว
อ่า อ่า
ถ้าเราไปขายซอสปรุงรสใน e-marketplace มีแบรนด์ชื่อ A แล้วก็ตั้งราคาขาย X บาท
อืม
ตั้ง 50 บาทก็มี 48 46 45 บาท
ครับ
ตั้ง 40 บาทมันก็ยังมี 35 บาทอยู่ดี
อืม
เราไปขายแบบนั้น เรารู้สึกโอ้ยังคุ้มต้นทุนอยู่อย่างที่กล่าว แต่จริงๆไม่ได้
ครับ
เราต้องทำธุรกิจเราต้องมีกำไรฮะซึ่งกำไรเนี่ยครับ
อืม
เราไม่ได้จะเอาไปทำอะไร เราก็ไปพัฒนาธุรกิจต่อ
ครับ
มันก็เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคต่อไป
อะไร
ทีนี้ผมกำลังบอกแค่ซอสปรุงรสอะพี่
อ่า
หากลุ่มเป้าหมายได้3กลุ่มแล้ว
อ่า
ทีนี้การสร้างคอนเทนต์แล้วเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยครับ เดี๋ยว Marketing Tech มันช่วยเหมือนกับที่เราพูดกันเสมอครับว่ากลุ่มเป้าหมายบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ มันสามารถทำอะไร อ๋อ ยิง Facebook Ad ได้อยู่แล้ว ยิง Search Google Ad มี การคลิกลงไปไปนำไปสู่การไปซื้อ มันมี keyword ที่ search พวกสายโฆษณาเนี่ยได้อยู่แล้ว แต่สาย
อ่า
non ad ครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นลักษณะของการสร้างคอนเทนต์ ครับ แล้วก็เอาคอนเทนต์เนี่ยครับ ไปปล่อยให้ถูกช่องถูกทาง ซึ่งตอนนี้ ธุรกิจก็ต้องมีหลายช่องอยู่แล้วครับ มีโซเชียลมีเดียหลายตัว มีเว็บไซต์ของตัวเอง มี e-marketplace ด้วยก็ได้
ครับ
ถ้าสมมติสินค้าลักษณะแบบซื้อเป็นชิ้นแต่ไม่แข่งเรื่องราคา
คุณบรินทร์ฮะ คุณบรินทร์ขออนุญาตย้อนมาหน่อยว่าหลังจากเราจำแนกแยกแยะลูกค้าหลายๆกลุ่มได้แล้วเนี่ย
ครับ
เราจะเอา Marketing Tech เข้ามาใช้เพื่อจะให้การขายในแต่ละกลุ่มมันประสบความสำเร็จได้ยังไงครับ
ครับ ครับพี่ ทีนี้พอแยกได้หลายกลุ่มปุ๊บ ก็กลับไปทฤษฎีของ MarTech ครับ ก็คือว่า มีตัวตนออนไลน์ครับมี
อืม
Digital Presence ของตัวเองนะครับ
อืม
ตัวตนออนไลน์ที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่ไปเล็กๆก็คือ ก็มีโซเชียลทุกช่องนะครับ มี Facebook Line TikTok YouTube ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็สร้างคอนเทนต์ ในแต่ละช่องของตัวเอง
ครับ
ครับ ผมยกตัวอย่าง มีโพสต์ Facebook เนี่ย แทนที่จะโพสต์รวมๆครับ เราไม่โพสต์รวมๆ เราโพสต์ทีละโพสต์เลยครับพี่
อืม
โพสต์ที่1 เน้นเรื่องความอร่อย
ครับ
โพสต์ที่2 เน้นเรื่องว่ามันเหมาะกับคนที่กำลังควบคุมดูแลเรื่องน้ำหนัก
อืม
เพราะว่ามันไม่มีตึ๊ดๆๆทานแล้วมันตึ๊ดๆซึ่งทั้งหมดเนี่ย มันต้องเป็นจริงอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่เคยหยิบมาพูด
ครับ
โพสต์ที่3พูดเรื่องความปลอดภัย
อืม
เด็กทานได้เป็นอย่างดีคุณน้องผู้ปกครองทำให้คุณน้องๆ ทำทานได้เลย พอแบ่งเป็นโพสต์ปุ๊บ อันนี้แค่นึกจินตนาการพี่มี Facebook ก็มี3โพสต์ละ อย่างน้อย ถ้าทำคลิปได้มี YouTube อีก3โพสต์ มี TikTok อีก3โพสต์ มีหน้าเว็บไซต์ที่บอกคุณลักษณะ3ด้านนี้ นำพาทั้งหมดเนี่ยไปสู่ shopping cart
อืม
ถ้าขายใน Marketplace เข้าไปขาย บอกคุณสมบัติบอกจุดเด่น บอกให้ย้ำลงไปว่ามันทำอะไรได้บ้าง
อืม
นะครับ หลังจากนั้น ถ้าคอนเทนต์มันอยู่ของมันเฉยๆ ก็อาจจะมีคนเห็นน้อย ก็ต้องอาศัยเรื่องMarketing Tech ในเรื่องของการโปรโมทไม่ว่าจะเป็น เรื่องของโฆษณานะครับในช่องทางต่างๆครับมีเรื่องของว่าอยากหาอินฟลูเอนเซอร์ไหม ก็ไปใช้ MarTech พวกเกี่ยวกับ Influencer Marketing ก็ได้นะครับ ที่เขาหา Influencer แบบว่าเป็นอาจจะเป็นไมโครนะครับ ก็คือเป็นท่านที่อาจจะไม่ได้เป็นมีผู้ติดตามเยอะมากนะครับ ก็เป็นรายเล็กหลายๆรายอย่างนี้ก็ได้ ก็คือมาใช้การตลาดต่อครับ
ครับ
ครับ แต่คอนเซปต์ของมันเนี่ยครับ เริ่มมาจากว่า เรา ไม่ได้มองกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเดียว แล้วก็ลดราคาแข่ง แต่เราฉีกไปว่า เรามีคุณค่าที่สูงและแพง
อืม
สำหรับกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มเฉพาะ
อืมอืมอืม
นะครับ นี่คือผมอยากจะ ชวนคุยเปิดคอนเซปต์ตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับครับก็เรียกว่าพอวิเคราะห์ กลุ่มเป้าหมายลูกค้าได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอา Marketing Tech เนี่ยเข้ามาใช้ในการที่จะทำการตลาดเข้าถึงแต่ละกลุ่มได้ โดยที่ไม่ต้องไปเน้นเรื่องของการหั่นราคาซึ่งเป็นวิธีการที่อาจจะทำร้ายธุรกิจตัวเราเองด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เลยครับพี่ใช่เลยครับคือถ้าเกิดว่าท่านเจ้าของธุรกิจฟังอยู่เนี่ยครับ ผมอยากจะ ชวนมากๆเลยนะครับ
ครับครับ
ว่าลองช่วยคิดว่า สินค้าของท่านเนี่ยจุดเด่นมันคืออะไรบ้าง
อืม
นะครับท่าน list ออกมาให้ได้แล้วท่าน จุดเด่นของท่านเนี่ยครับให้ได้ นะครับ ตรงจุดเนี้ย ใช้ Chat GPT อะครับ
อืม
แล้วก็ prompt อ่ะก็คือถาม Chat GPT เนี่ยไปเลยได้นะครับพี่
อ่า
ครับถามไปตรงๆเลยถ้าใช้ภาษาอังกฤษได้ก็ใช้ไปเลยว่า Product เราเป็นอันเนี้ยครับเวลาเรากำลัง selling product เนี่ยครับ ให้ช่วย identify หลายๆ target group ของ Product เราออกมา
อืม
ซึ่งข้อมูลที่เขาตอบเนี่ยเขาก็อาจจะเรียนมาจากต่างประเทศด้วยแต่ Product เรามันคงไม่ใช่ของที่ทำเพื่อคนไทยอย่างเดียว
ครับ
มากนักนะครับ
อืม
ถ้าทำเพื่อ สินค้าเราที่อื่นเขาก็มีเนี่ย เขาบอกได้ว่าอ๋อ target group มันน่าจะมีอะไร
ครับ
แล้วเวลาเราใช้ ChatGPT ก็คือหลักการเหมือนกับที่เราคุยกันบ่อยๆครับพี่ คือ เราก็อ่านด้วย การพิจารณาไตร่ตรอง
ครับ
นะครับเนี่ยครับเรื่องของการ ใช้ไอ้ MarTech นะครับไม่ว่าจะตัวไหนครับ มันใช้กับ Marketing นะครับมันใช้เป็นเครื่องมือของ
อืม
ผู้บริหารเครื่องมือของเจ้าของ
อ่า อ่า
เครื่องมือของ นักการตลาดนะครับพี่
ครับวันนี้เป็นแค่ ก้าวแรกเท่านั้นเองนะฮะในการที่จะวิเคราะห์
ครับ
จุดเด่นของสินค้าเราแล้วก็เอา Marketing Tech เนี่ยมาใช้ในการช่วยวิเคราะห์แล้วก็ช่วยในการที่
ครับ
จะนำเอา ข้อดีข้อเด่นของสินค้าเราไปถึงกลุ่มเป้าหมายได้อันนี้ใช้เครื่องมือ
ใช่ครับ
Marketing Tech เบื้องต้นนะฮะ <laughs> ใช้ ChatGPT ใช้เครื่องมือในด้านเกี่ยวเรื่องการโฆษณานะฮะแต่ว่าผมเข้าใจว่าน่าจะมี
ครับ
เครื่องมืออื่นๆหรือมีช่องทางอื่นๆด้วยในการที่จะทำให้เราขายสินค้าได้ในราคาดีไม่ต้องไปตัดราคาใช่ไหมครับคุณบุรินทร์ฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ยัง
มีอะไรบ้างฮะเดี๋ยว นะเกริ่นไว้หน่อยเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวคงต้องไม่ต่อกับวันศุกร์
ถ้าให้ผมลอง list ครับ
วันนี้อาจจะนำเสนอไม่หมดนะ
อ๋อได้ได้ อ๋อได้ได้ครับพี่ก็ถ้างั้นเดี๋ยวผมพูดเป็นประเด็นใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
ถ้าสมมุติว่ามองกลุ่มเป้าหมายออกแล้วนะครับถาม
อ่า
ChatGPT มาแล้วก็ทำโฆษณาแผนไว้แล้วปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับ การขายวันนี้ครับมันไม่ใช่การโฆษณาทีเดียวแล้วก็ได้นะครับมันสามารถจะทำโฆษณาแบบติดตามตัว
อืม
นี้เวลาติดตามตัวครับถ้าสินค้าทั่วไปนะครับเราก็จะพูดจุดเด่นรวม
อืม
เรื่องเดียวเลยกลุ่มเป้าหมายเข้ามา
อืม
นี่หมายถึงกลุ่มเป้าหมายที่มารู้จักเราแล้วนะครับไม่ใช่ไปโฆษณาใหม่นะครับมาเจอเราปุ๊บเราก็พูดจุดเด่นรวม
ครับ
ถ้าเรารู้ว่ากลุ่มเป้าหมายไหนมาจากจุดเด่นที่เราโปรโมทอะไรไว้ เราติดตามเขาด้วยจุดเด่นเดิม
อืม
ที่เขาพบเรา
อืม
ครับหลังจากนั้นนะครับก็ติดตามผลไปดูว่ามีการขายได้มากน้อยแค่ไหน ต่อไปคือเรื่องของการวิเคราะห์ว่าสินค้าอะไรขายร่วมกับอะไรได้ดี
อืมอืม
ครับ เรื่องของการวิเคราะห์ว่ากลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนซื้อเยอะซื้อน้อยซื้อปานกลางยังไม่เคยซื้อติดต่ออย่างเดียว
อ่ะ
มองลูกค้าเป็นหลายกลุ่ม
อืม
แบบนี้ครับใช้ MarTech ร่วมกับ Marketing ได้หมดเลยครับพี่
ได้ครับเอาละครับก็เกริ่นเอาไว้ก่อนให้ทุกผู้ฟังเห็นแนวทางแต่ว่าวิธีการ how to จะทำอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามต่อนะครับ กับคุณบุรินทร์ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณบุรินทร์นะครับวันศุกร์พบกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ